เด็กๆ วันนี้จะพาไปไหนกันคะ
ไปเก็บบางน้อยค่ะ
งั้นไปเลยที่ไหนนำมาลักของเขาหรือเปล่าเนี่ยพาไปค่ะ เด็กๆจะพาไปเก็บบักนวยนะจ๊ะ
นี่ไง
ใครเคยเห็นหรือยัง เนี่ยเหรอคือต้นบักนวยเหรอ
ใช่
บักนวยชื่อไทยมันชื่ออะไร
บักน้อย
มันชื่อบักนวยอีก
บักน้อย
บักน้อย
แค่บักน้อย นี่ไงเจอแล้ว
ไหนไหนไหน เอาลูกไหนก่อน
เจ๊นกมานี่หนูเจอแล้ว
โอเคโอเค
เจอแล้วเจอแล้วหล่นแล้วตรงนี้ก็มี
ว้า ว อ้าวเด็กๆเจอแล้วมาเรามาเก็บกันตำๆไหน
โอ้โห ลูกใหญ่มาก นี่
ไหนมาดูลูกใหญ่ก่อน
ไหน
ว้าว ลูกใหญ่มาก
นี่ไง
ไหนดูซิว้าว แล้วใครจะเป็นคนเก็บมาให้ป้านกดู
เดี๋ยวเก็บเอง เฮ้ย ตกลูก
ว้า วเหยียบแล้วเหยียบกิ่งไม้แล้วตาย
เฮ้ยมันจะเป็นยังไงอ่ะ
อ่ะไหนดูซิ
นี่
เนี่ยเหรอหน้าตามันชื่ออะไรนะ
บักน้อย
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 เจ๊น้องมานี่
ถ้าชื่อจริงมันล่ะ
ก็ชื่อน้อย
นี่อยู่ข้างในก็มี
แล้วถ้าชื่อไทยล่ะ
ชื่อไทยก็ชื่อ บักหน่อย
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
อ้าว เราจะไปดูตำว้าว
ตรงนี้
โอ้ยเจ๊นก
ป้าดลูกนั้นเดี๋ยวกลับมาเอาเห็นแล้ว
เจ๊นกมาดู ตรงเนี้ยใหญ่มาก
ไหนตรงนี้ด้วยโอ้อี
ว้า ว ลูกใหญ่จัง
นี่ไง
นี่ด้วย ไหนดูก่อนนะ อ่ะ
อีไม่ต้องไปเอาลูกนั้นมันหนักแล้ว
ไหนดูซิดูซิโอเคไป
นี่ไง โอ้
ว้าว
นี่
โอ้ก็ใช่ไง
อยู่บนหัวจริง ๆ ด้วยใครจะเป็นคนโชว์ลูกนั้น
นี่ไงดู
ว้าว บักน้อย
เอาลืมใส่
ใครจะเป็นคนโชว์ ว้า
โอ้ชอบตรงนี้
ว
เฮ้ย ลูกเล็ก
ใครจะโชว์ ใครจะโชว์อีก
หล่นอยู่นู่น
ว้า
โอ้ป้านกดูหล่นอยู่นู่น
ว ว้า วเลยนะอ๋อลูกใหญ่มากไม่เอาลูกมันแก่ เราต้องลูกอ่อนๆอ๋อแก่เราต้องเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ โยนไว้ให้เขาแตกต่อนะคะ
นี่
อันเขียวๆนั้นอ่อนอยู่นะ
ไหน
เออ นั่นแน่อ่อน โอเค
หาต่อ
ไปดูดีถ้าแก่มากๆ ใหญ่มากๆไม่ได้นะคะ เด็กๆ ว้าว
ตรงนี้ไง ไม่ได้
อันนั้นแก่แล้ว ถ้าใหญ่ๆแก่
เจ๊นก
เล็กๆได้อยู่ใช่ ดูสิ ว้าว เอาพอหนึ่งผัดนะคะ ขอบคุณมากเลยเด็กๆ
อ่ะ
เราจะไปผัดกัน
อ่ะเสือมา
ว้าว ไปเดี๋ยวเราไปดูลูกข้างนอกดีกว่าค่ะ
สามหน่วยสี่หน่วยพออยู่
ดูสิมีคนช่วยเราเก็บด้วย ว้าว
พอแล้ว
บักหน่วยเพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวไว้ผัดกิงบ้างนะคะ <laughs> วันนี้เราอาหารเย็นฟรีจากเด็กๆนะคะ ที่เอามาให้มาดามบ้านโคกนะคะ
เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ฝากติดตามมานาบ้านโคกด้วยนะคะ บ๊ายบาย